도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนิวไทการ์ดเกมเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาถ่ายวิดีโอต่อแล้วนะครับ หลังจากที่งานจุกตูด <laughs> โอเคนะครับผมก็ ตอนนี้ก็อยู่กับ deck Aries นะครับ ก็ตามคลิปที่ spoil ไว้ตั้งแต่ deck มาตินนะครับ หลังจบคลิปว่าจะมาทำ deck นี้นะครับผมเนาะพอดีว่ามีคนขอครับผมว่าเฮ้อมันจะเล่นยังไงดีนะครับผมจริงๆก็เหมือนกับว่ามีตัวเสริมแล้วออกมาเก่งแล้วนะครับ แต่ว่า control ไม่ถูก ดังนั้นวันนี้มาไขไปพร้อมๆกันครับ ว่าไม่รู้ผมจะไขอะไรได้บ้างนะครับผมสายตีน่าจะหาแต่ท่าตีอย่างเดียว โอเค งั้นไปเริ่มที่เลเวล3กันเลยครับผมพิว นะครับ ตอนนี้ ตัวNight Star นะครับผม อันนี้เป็นแบบเรียกว่า The Star of Aries นะครับ เป็นเหมือน Head หลักของตัว deck เลย หน้าตาประมาณนี้ครับ น่ารักเลย โอเค ข้อมูลครับก็คือMP ค่าไล่3ค่าโจมตี2นะครับ เป็นธาตุลมเลเวล3นะครับ Attack 12 Defense 12 Speed 4นะครับ มีท่ารวมร่าง 2 แบบด้วยกัน นะครับผมท่าแรกนะครับ Attack 15 โจมตี MP ค่าโจมตี2นะครับผม แล้วก็รวมร่างท่าที่2ครับ เป็นตีอนะครับผมพลัง 11 หน่วยนะครับ ค่าโจมตี 4 หน่วย มี ability เข้ามาจากมือครับผมสามารถไล่ฟรีซิลชุด Aries 1ใบในมือเรานะครับ ที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 1 ครั้งต่อซับนะครับผม Queen Regina School นะครับผม ability นี้บอกว่าฝ่ายเราไม่ถูกทำลายนะครับผมเทคทำลายไม่เกิดกับ Queen Regina School นะครับ ซึ่งชื่อนี้นะครับเป็น Mystic Garder แล้วก็มี skill ด้านล่างครับบอกว่า นำซิล2ใบไปที่ Attack Line นะเมื่อใบรองคือ Aries นะครับ เป็น Attack Line จ่าย1 MP นะครับผมอันนี้ไม่เฟียนะ skill นะครับโหนำซิล2ใบไปที่ Attack Line เหรอ กระตุกเด็กขึ้นมาตีได้เลยนะ ต้อง2ตัวเนี่ยโคตรโหดเลย โอเค skill ที่2ครับ บอกว่าการ์ดใบนี้เปลี่ยนลาย จ่าย1 interfere ครับ อารมณ์เหมือนแบบกำลังจะถูกตีก็จ่าย1เปลี่ยนลายวิ่งหนีนะครับผมให้เพื่อนตัวอื่นสู้แทนอะไรประมาณนี้ครับผมไปดู ability ตัวที่2ครับนี่ QRS Sword Magician นะครับผมNight Mage นะครับผม MP ค่าได้4ค่าโจมตี2เป็นธาตุลมครับผมเลเวล3 Attack 12 Defense 12 Speed 4ครับมีรวมร่างแค่ท่าเดียวนะครับผมเมื่อรวมร่างลม1ใบ Attack จะกลายเป็น15นะครับ MP ค่าโจมตี2หน่วยนะ แล้วก็มี ability เข้ามาจากมือครับ seal ทุกใบฝ่ายตรงข้ามนะครับ เปลี่ยนลายทุกใบเลยนะครับ คนที่อยู่ attack line ก็ไป defense line คนที่อยู่ defense line ก็มา attack line คือเขย่าลายฝั่งตรงข้ามทั้งหมดเลยนะครับ คือแค่เข้ามาจากมือได้ก็โหดเลยนะครับผม แต่ดูค่าไล่ซี MP 4เลยนะability ที่ 2 ครับ บอกว่าเมื่อ seal ฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนลายโดย Aries ฝ่ายเรานะครับ seal 1ใบสูญเสีย ability 1 turn โอ้ที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 1 ครั้งต่อ sub นะครับผม มีการเปลี่ยนลายเมื่อไหร่นะครับ ชี้ 1 คนขอสูญเสีย ability หน่อยนะ ก็โหดร้ายดีนะ เป็น Knight เป็น Mage ด้วยนะครับผมไปดูตัวต่อไปครับเลเวล3ตัวที่ 3 และQRS Sword Magician Master นะครับผมเป็น Knight Mage MP ค่าไล่3ค่าโจมตี 2 เป็นธาตุลมเลเวล3ครับ Attack 12 Defense 11 Speed 4 ครับมีท่าลมล่าง 1 ท่าเหมือนกัน บวกลม 1 ใบครับผม Attack จะกลายเป็น 15 นะครับ MP ค่าโจมตี 2 หน่วย แล้วก็มี ability ติดตัวบอกว่าเมื่อ seal ฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนลายนะครับ โดย Aries ฝ่ายเราใน sub turn นี้การ์ดใบนี้ครับ Attack บวกขึ้น 2 หน่วยและยกเลิก Mythic ฝ่ายตรงข้าม โอ้เถื่อนอยู่นะ โอเคเลยเนาะใช้ได้ครับผม เป็นตัวตีแบบยกเลิก mythic แน่แต่เสียดายเนาะเพราะว่าท่าตีเขามีแค่ท่าเดียวนะครับ ก็คือฟาดเปี้ยงแล้วก็ได้ศพเดียวหรือว่าประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเค ถ้าพลิกเกมได้ก็ดูดีครับ ไปดูตัวที่ 4 ครับผม QRS Battle Lam นะครับผมเป็น monster นะครับ อันนี้ไม่ใช่ Knight ไม่ใช่ Mage แล้ว อันนี้เป็น monster นะครับผม MP ค่าไล่2MP ค่าโจมตี 2 เป็นธาตุลมเลเวล2ครับผม Attack 10 Defense 10 Speed 4 ครับ โอ้โห ดูค่าพลังดู 10 10 อ่ะ ดูน้อยจังเลย แต่ไปดูด้านล่างครับผมมีท่าลมล่างบอกว่าถ้ารวมลม 1 ใบนะครับ Attack จะยืนที่ 13 นะครับ MP ค่าโจมตี 2 Ability ติดตัวบอกว่าการ์ดใบนี้บวก Attack ตาม Aries ในสนามเรานะครับ ไม่ได้บวกในชายนะเพราะฉะนั้นในสนามเท่านั้นนะฮะ ก็กลายเป็นตัวใหญ่ได้นะครับ ถ้าเราอยู่กันในสนามเยอะๆนะครับผมแล้วก็มี skill บอกว่านำการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามจากมือครับ จากนั้นสั่ง ย้ายเป้าหมายการโจมตีนะครับ ไปที่ monster ธาตุลม และหรือ Aries 1ใบฝ่ายเรา เมื่อมี monster ธาตุลมหรือ Aries อื่นในสนามเราจ่าย interfere 2ด้วยโอ้เป็น skill ที่โดดนำเข้ามาจากมือเลยครับผมก็คือเข้ามาเลยโดดแบบดึงนะครับ โดดจากมือแบบ fear ได้ด้วยนะครับ แล้วสั่งย้ายเป้าหมายการโจมตีนะครับ ไปที่ monster ธาตุลมหรือว่าชุด Aries 1ใบเลยนะครับผมโหคือใครเถื่อนนี่โดดจับย้ายไปตีกับคนนั้นเลยนะครับผมถ้าว่าแต่ใครจะรับกันเนาะต้องไปลองดูครับผมอันนี้ก็ number ที่ 4 ครับผ่านไป มาที่น้องตัวเล็กครับผมเป็น Knight เป็น Mage level 1ครับผมQRS Ward Mage นะครับผม MP ค่าไล่2ค่าโจมตี1 Attack 9 Defense 9 Speed 4นะครับผม ก็ค่าโจมตี 1 มันจะตีใครได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะ <laughs> ไม่มีท่ารวมร่างนะครับ มี ability เข้ามาบอกว่าถ้ามี Aries อื่นในสนามเราสามารถแสดงTarot the Emperor นะครับผม1ใบในกองเราขึ้นมือที่ชื่อการ์ดใบนี้1ครั้งต่อ sub ครับผมโอ้เป็นตัวหา Mystic Emperor นั่นเองนะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยครับคือแก๊งเนี้ยครับก็จะเป็นแก๊ง Knight ถูกไหมครับการหา Emperor ได้เนี่ยมันจะเป็นเซตพวกการไล่เซต King นะครับผมหรือ Name Mystic Falesia หรืออะไรพวกเนี้ยครับมันจะมีที่ผมใช้เนาะก็ Falesia Tone นะครับบ่อยมากที่สุดเลยนะครับผมก็ประมาณเนี้ยครับผมเอามาในเรื่องของการเติม Mystic ต้นเกมได้ด้วยนะฮะเก่งดีใช้ได้นะครับผมแต่ Attack 1จะตีไข่เข้าไหมเนาะไปดูกันต่อครับผม คนนี้ ability สุดยาวครับผม QRS Battle Ram นะครับ Paladin เป็น Knight เป็น Monster ครับผม MP ค่าไล่2ค่าโจมตี2เป็นธาตุลม Level 2 Attack 14 Defense 14 Speed 4มีท่ารวมร่าง Aries 1ใบ Attack 16จ้ะ แล้วก็ MP ค่าโจมตี 2 หน่วย นี่ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ ผมก็ไม่ได้ใส่จริงๆอะ <laughs> โอเคไปดูตัวต่อไปครับผมQRS นะ Little Lamb นะครับผม Monster เป็น Monster ต่อนะครับผม MP ค่าได้2 MP ค่าโจมตี2ครับผมเป็นธาตุลมเลเวล1นะครับ Attack 9 Defense 9 Speed 4นะครับผมไม่มีธาตุลมล่างครับดูจาก Ability แล้วตัว sup แน่นอนครับมี Ability บอกว่าเข้ามาสามารถแสดงลม1ใบในมือจากนั้นแสดง Aries 1ใบในกองเราขึ้นมือที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน1ครั้งต่อ sup โย ตามนี้เลยครับผมเป็นตัว search นั่นเอง แล้วก็เป็นตัวถัดมาครับ QRS Battle Ram นะครับผม เป็น monster MP ค่าไล่แค่1เท่านั้นนะครับแต่ค่าโจมตีมี2หน่วยขึ้นเลยแล้วก็เป็นซิลธาตุลมเลเวล1 Attack 9 Defense 9 Speed 4โอ้น้องไม่น่าเอาไปตีแน่นอนดูจาก Ability ครับ Ability บอกว่าเป็นใบรองให้กับ Aries นะครับผมAries ที่รวมร่างนะครับจะได้ Attack บวก2และโจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้ไอ้ยะ คนเนี้ยผมบอกได้เลยว่าผมเอาไปทำเกมนะครับช่วงที่ผมเล่นแรกๆคนเนี้ยเอาไปลองรวมร่างใครก็เถื่อนนะครับผมคือทำให้แบบสามารถโดดข้ามลายได้นะครับโดนยกเลิกก็กลับมาตีข้างหน้าจุก <laughs> โอเคแต่มี skill ที่เหนือชั้นกว่านั้นครับบอกว่านำการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามนะครับจากมือจากนั้นสั่งการ์ดใบนี้นะครับให้เราไล่ฟรี Mystic ชุด Aries 1ใบในกองเราเมื่อมี monster ธาตุลมและหรือชุด Aries ใบอื่นในสนามเราจ่าย interfere นะครับผม MP 2 หน่วยเท่านั้นเอง เป็นตัวลาก Mystic นะครับผม สามารถไล่ฟรีMystic ชุด Aries เท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนถ้าใครคอราศีเนี่ยครับก็จะทราบดีว่าชุด ราศีเนี่ยครับก็จะมี Mystic มาให้เฉพาะทางนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ย ตัวนี้ครับสามารถโดดเข้ามาได้ด้วยนะครับผมแบบ fear ด้วยนะครับไม่ต้องลงมาก่อนเนาะ2โดดมาแล้วลาก Mystic ตามมานะครับเป็นเอา skill คล้ายๆกับQRS นะครับ Battle Ram ตัวนี้ครับผมก็คือแบบ โดดเลยดึงเข้ามานะครับผมเป็น skill ไล่ fear ได้เข้ามาได้นั่นเองนะครับผมคือเก่งนะเป็นตัวที่แบบโดดเล่นเกมใน turn ฝั่งตรงข้ามได้ส่วนใหญ่อะไรที่สามารถเล่นใน turn ฝั่งตรงข้ามได้ผมมองว่าเถื่อนเลยล่ะ ตัวต่อไปครับตัวนี้จะเป็น number นะครับผมแอนเป็น Aries number ที่ 11 จริงๆการ์ดใบนี้นะครับจะเป็น promo นะครับผมในยุคแรกๆสำหรับคนที่ซื้อชุดแรกๆไปเนี่ยจะไม่มีตัวนี้แน่นอนครับ4ใบไม่มีแน่นอน นะครับแต่สำหรับคนที่ซื้อยุคหลังๆเนี่ยจะมีตัวนี้ใส่ไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมเป็น promo นะครับผม เป็นเผ่า monster MP ค่าไล่2ครับผมแล้วก็ค่าโจมตี2เป็นธาตุลมเลเวล2ครับผม Attack 11 Defense 11 Speed เป็น 5 แล้วนะครับผมมีธาตุรวมร่างด้วยบอกว่า เมื่อรวมร่างกับธาตุลมครับ Attack จะเป็น 14 MP ค่าโจมตี 2 หน่วย มี Ability ทั้งหมดเลยนะครับ 4 อย่างด้วยกัน อย่างแรกครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ต่อสู้ซิลที่ต่อสู้ด้วยนะครับลบ Attack ตาม monster ลมและหรือ Aries ในสนามและในชายเรา1 turn โอ้นี่ไงผมเจอ combo แล้ว combo ง่ายๆก็คือครับผมให้น้องใบเนี้ยครับ QRS Battle Ram ตัวเนี้ยครับโดดเข้ามานะครับในสนามแล้วสามารถสั่งย้ายเป้าหมายการโจมตีนะครับไปที่ monster หรือ Aries 1ใบฝ่ายเรานะครับเมื่อมี monster ธาตุลมและหรือAries ใบอื่นในสนามโดดแบบ fear นะครับโดดให้มาสู้กับคนนี้ก็จะถูกลบ Attack ตาม monster เลยนะครับผมก็คือแบบ ในสนามและในชายครับ ability แรกนี่คือเป็นแท้งเลยครับคือแบบยืนค้ำก็ได้นะครับแล้วก็จะยืนแบบ ไล่ฟาดก็ได้นะครับผมไล่ตีฝั่งตรงข้ามนะครับ ไปดู ability ที่2ครับบอกว่ามี Aries อื่นในสนามครับ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีสามารถให้ซิล1ใบเปลี่ยนลายโอ้แม่เจ้านะครับเป็น ability ที่แบบว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะครับเนี่ยเป็น ability ที่ชัดเจนครับคือบอกได้เลยว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวตีด้วยนะครับแต่ในความรู้สึกของผมเนี่ยมันก็สามารถยืนค้ำยืนแท้งได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมability ที่3ครับ Aries level 1 ทุกใบฝ่ายเรา MP ค่าโจมตีปกติเท่ากับ1ให้ยะใครเป็นเลเวล1มั่งนะครับผมมี Battle Ram นะครับผม Little Ram นะครับ ใครอีกนะ Aries level 1แล้วก็มี Sword Magic นะครับผม Sword Magic พวกนี้เป็นเลเวล1นะครับทำไมนะทำไมคนนี้ถึงให้เลเวล1ค่าโจมตีปกติเท่ากับ1แสดงว่าน้องตีได้ใช่ไหม น่าจะตีได้แหละทั้งนั้นนะครับมี ability ถัดมาต่อว่า เมื่อ Aries อื่นฝ่ายเราเข้ามาในสนามครับสามารถให้ซิลนั้น นับผ่านไปเลย1 turn จากนั้นจั่ว Mystic Card 1ใบ ที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน1ครั้งต่อ turn นะครับไม่ใช่1ครั้งต่อ sub นะครับถ้าทำงานใน main phase ของเรานะครับใน phase ของเราเราจะทำงาน ability นี้ได้อีกครั้งก็คือใน phase ของเราเท่านั้นนะครับไม่สามารถทำในงานช่วงในแบบ ในช่วง defense phase ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบ แต่ยังไงก็เก่งสำหรับผมเนี่ยคือได้จั่วหนึ่งเลยนะครับ จั่ว Mystic ด้วยในเรื่องของการแก้ทางยังไงผมก็โอเคนะครับ ลองนึกสภาพว่าแบบ เราโดดเข้ามาแบบ interfere ครับ แล้วก็ชี้หนึ่งคนผ่านไปเลยนะครับผมแล้วก็คนที่โดดเข้ามาเนี่ยสามารถแบบไปลองรวมร่างได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ Battle Ram ตัวนี้ครับวิ่งไปรวมร่างและ Attack บวก2ทำให้คนนั้นสามารถโจมตีข้ามลายได้ด้วยนะครับผมคือก็ทำเกมได้ด้วยและได้จั่วอีกนะครับ ไม่มีอะไรคุ้มไปกว่าตัวนี้แล้วนะครับสำหรับผม แล้วก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ คือโจมตีแล้วเปลี่ยนลายฝั่งตรงข้ามได้ด้วยเนี่ยแข็งแกร่งเลยนะ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นในหมวดของ ราศีนะครับ ปกตินะครับผมแต่มันมีตัวเสริมด้วย แต่ก่อนที่จะไปตัวเสริมเนี่ย ผมพามาดูในเรื่องของMystic Card นะครับ ที่ว่า มากับชุดราศีนี้ก่อนนะครับผม อันดับแรกครับ ผมขอไปดู Mystic ใบนี้ก่อนเลยนะครับผมเป็น Regina Fan Book นะครับ เป็นRelic นะครับผมเป็นรูป Regina Fan Book เลยคือชัดเจนมากนะครับผม Special Edition พูดถึงว่า มีแต่ในการ์ดเหรอครับ เล่มนี้ไม่มีแบบ book หนังสือออกมาจริงๆเหรอ <laughs> อยากรู้ข้อมูลข้างในฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม MP ค่าไล่นะครับ 2 สามารถไล่แบบ fear ได้ด้วย แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับ ชุดเป็นชุด Aries นั่นเองนะครับผม อย่างที่ผมบอกเลยครับ ก็คือจะมีน้อง คนหนึ่งนะครับ ที่สามารถแบบโดดออกมาแล้วก็สามารถไล่นะครับผม Mystic ชุด Aries ได้นะครับ แน่นอนครับ นี่ก็เป็นหนึ่งที่สามารถไล่ได้นะครับผมability บอกว่า Patrick Seal Monster นะครับผมหรือ Knight ธาตุลมนะครับผม Attack บวก3 Defense บวก3โอ้โห ก็บวกนะครับ เป็นตัวปั๊มพลังนั่นเองนะครับ บวก 3 แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับ บอกว่าถ้าติด ที่ Aries เรานะครับผมยกเลิก Mystic 0 turn ฝ่ายตรงข้าม และไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับ โอ้โห เป็นคนที่แบบ ติดยกเลิก Myth 0 turn นะครับ ต้องมานั่งแงะกันก่อนแน่นอนครับ ก่อนที่จะไปยิง Myth 0 turn ใส่ monster นะครับผมของเรา มี skill ครับบอกว่านำการ์ดใบนี้ในชายขึ้นมือ เมื่อมี seal ชุด Aries ในสนามเรานะครับ จ่าย interfere 2 MP ที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 2 ครั้งต่อเกม โอ้ แม่เจ้านะครับ โดนยิงไปถ้าไม่ใช่การรีมูฟนะครับ การ์ดใบนี้จ่าย 2 skill โดดขึ้นมือดึง 2 ครั้งต่อเกมก็เถื่อนแล้วนะ โอเคนะครับ นี่คือ Mystic ใบแรกครับผมพาไปใบที่ 2 ครับผมเป็นQueen Regina School นี่ไงครับผมเป็นการ์ดที่ผมบอกเลยใช่ไหมว่า ตัว star ของเรา Knight Star ตัวนี้นะครับ มี ability บอกว่าฝ่ายเราไม่ถูกทำลายนะครับ ก็คือการ์ดใบนี้นั่นเองนะฮะผม เป็น place นะครับผมเป็น Mystic ชนิด place นะครับ MP ค่าไล่3ขึ้นมือก็จะจุกๆหน่อยนิดนึง แต่โชคดีหน่อยคือไล่ fear ได้นะครับผมเป็นเผ่า Aries เช่นกันนะครับ เป็น PA อนัน turn นะครับ ติด area อนัน turn เลยนะครับผมมี ability ทั้งหมดบอกว่า Monster หรือ Knight ธาตุลมฝ่ายเรา Attack บวก1 Defense บวก2แล้วก็มี ability ที่ 2 บอกว่าถ้าเป็นชุด Aries เราด้วยนะ ฝ่ายเรา Attack บวก2 Defense บวก1 Speed บวก1นั่นหมายถึง บวก Attack รวมกันนะครับ Ability 1 2 รวมกันเนี่ยเราจะได้บวก Attack 3 จุด และ Defense 3 จุด Speed บวก 1 ครับ ถ้าเราเล่น Aries นะครับผมจะได้รับตามนี้เลยทั้งหมดเลยนะครับผม มี ability ที่ 3 บอกว่าเมื่อประกาศ Aries ฝ่ายเราโจมตี ซิลนั้นได้รับนะครับ ขอย้ำตรงนี้นะครับว่าได้รับนะครับ เมื่อซิลนี้โจมตีซิล1ใบเปลี่ยนลายนะครับ จนออกจากการโจมตีนั้นนะครับผมซึ่ง ability เนี้ยหลายคนเข้าใจผิดครับว่า นึกว่า Mystic บ้านนะครับให้ผลนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ คือเอฟเฟกเนี้ยครับส่งให้ monster แล้ว monster ถึงจะสั่งงาน ability นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการแบบสั่งเปลี่ยนลาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถูก lost ability นะครับ ability นั้นก็จะหายไปด้วยนะครับผม คือ ability นี้ เป็นผลได้รับจากบ้านนะครับ และเมื่อได้รับมาแล้วถูก lost ไปเนี่ยมันก็ไม่เกิดผลนะครับผม ประมาณนี้เลยจ้า แล้วก็ ability สุดท้ายครับบอกว่าเป็น ability คลาสสิกเลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ sub turn โจมตีของเราสามารถแสดงซิลชุด Aries 1ใบในกองเราขึ้นมือได้ที่ชื่อการ์ดใบนี้ 1 ครั้งต่อ sub แฮเป็น ability พื้นฐานสำหรับชุดราศีทุกชุดครับ มี ability นี้แทบทุกตัวเลยนะครับผม และนี่คือ Aries ครับ ถ้าซื้อแบบ Precon นะครับผมตรงๆเลยราคา 500 บาทนะครับในชุดธรรมดาแล้วก็ชุดฟอยล์ 1,000 ซึ่งผม คิดว่าบริษัทน่าก็น่าจะหมดแล้วเหมือนกันนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเล่นธรรมดาก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสครับ ชุดเนี้ยถ้าซื้อไปพี่จะได้การ์ดกันตามนี้เลยครับผมแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ หลายคนถามว่าอ้าวแล้ว พลังแค่นี้นะครับผมจะตีใครได้หรือนะครับผมแล้วมีการ์ดเติมไหมซึ่งผมมีฮะต้องบอกเลยว่าผมมีแนะนำนะครับผมก็คือ เอเคเซียนะครับผมแล้วก็ เลจีน่านะครับผมหลายคนถ้าแบบไม่ได้ตามนะครับ จะไม่รู้เลยว่าเลจีน่านะครับมีร่าง Awake มาแล้วนะครับผมคราวนี้ผมจะพาไปดูเอเคเซียก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ตามคลิปนะครับในชุดของมาตินนะครับ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับเอเคเซียใบนี้ดีนะครับผมก็คือเอเคเซีย Gladiator นะครับผมทำไมต้องมาอยู่ใน Aries นะลองไปดูเทคนะครับ จริงๆแล้วคนนี้คือ เอเคเซีย Gladiator ตัวนี้ครับ เป็น Knight เป็น Mage เป็นธาตุลมนะครับเลเวล2นะครับผม MP ค่าร่าย2 MP ค่าโจมตี 2 Attack 10 Defense 10 Speed 5 นะครับ เป็นชุด Awakening แต่ลองมองดูสัญลักษณ์ชุดดีๆครับ Shade of Aries นะครับผมแล้วก็เป็น Shade of Thalitakum นะครับผม มีท่ารวมร่างที่สุดโหดเลย ผมบอกได้เลยว่าถ้าอยู่ใน Aries เนี่ยคือเถื่อนมากๆ เขาบอกว่ารวมร่าง Aries ใบเดียวเลยครับ Attack จะเป็น 13 โจมตี 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็ MP ค่าโจมตี 2 เท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ขั้นที่ 2 บอกว่าเมื่อรวมลง 2 ใบนะครับผม Attack จะเป็น 10 นะครับ การโจมตีเป็น All ครับ MP 4 หน่วยนะครับผม Ability สุดโหดเลยครับ Wake Touch บอกว่าเมื่อมี Aries ใบอื่นในสนาม เรายกเลิกโดยซิลไม่ได้พระเจ้า คือเล่น Aries ทั้งหมดยังไงก็ติดครับ Ability นี้ แล้วก็การ์ดใบนี้อยู่ในสนามหรือในชายนะครับ Aries เรา Attack บวก2 Defense บวก2หลายคนถามและบวกตัวเองได้ไหมครับ ต้องบอกว่าได้นะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้ระบุว่าฝ่ายเราใบอื่นหรืออะไรนะครับ เขาบอกว่า Aries เราเนี่ยครับ Attack บวก2 Defense บวก2เลย และ Ability เนี้ยทำงานทั้งในสนามและในชายนะครับ แม่เจ้าบอกเลยว่าบวกพลังกันฉุดๆ มี 4 ตัวบวก 8 อสนามอะครับคือนี่คือเหตุผลเลยครับว่า เอน้องตัวเลเวล1จะตีเข้าไหมน้ออะไรอย่างเงี้ยครับผมคือน้องตีเข้าแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยว่าถ้าเรามาผนวกกับพลังของPA นะครับ PA บอกว่าเป็น monster เป็น knight เป็นอะไรพวกนี้ครับของเราเนี่ยและเป็นชุด Aries เนี่ยจะได้บวก 3 จุดอยู่แล้วถูกไหมครับ ถ้าเรากาง 2 หลังก็บวก 6 จุดนะครับทำให้น้องคนนี้เนี่ย start Attack เนี่ยไปที่ 15 แล้วก็มีคนนี้เข้ามาครับ Aries ฝ่ายเราบวก Attack 2จุด2จุด2จุด8หน่วยครับ ก็จะทำให้น้องเนี่ย1ฟาด ด้วยพลังมหาศาลได้ แต่ ability ยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ อย่างที่ผมบอกเลยว่าคนนี้ไฮไลท์จริงๆในการออกมาเสริม Aries นะครับ บอกว่า มีลมอื่นในสนามฝ่ายเรา การ์ดใบนี้ Attack บวก3และโจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้ สูญเสียโดย Mystic 0 turn ไม่ได้ครับ ผมคอที่เป็นไม่ใช่0 turn นะครับ เข้ามารับได้เลยนะครับ combo ต่อเนื่องครับ อย่างที่ผมบอกเลยว่า ถ้าติดนะครับผมชุด Aries นะครับยกเลิก Mystic 0 turn และไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับ คือถ้าติดให้กับ e x c Gladiator เนี่ยครับจะได้รับทั้งแบบบวก Attack 3 จุด Defense 3 จุด ยกเลิก Mystic 0 turn ไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับ คนนี้รวมร่างขั้นที่ 1 ครับ โอ้โหแบบตีได้ 2 ครั้ง 13 บวกพลังกันมหาศาลนะครับผม แล้วยิ่งโหดที่สุดเลยก็คือถ้าเอา ตัว Battle Ram ตัวนี้ครับเข้าไปในเป็นรองรวมร่างนะครับ ก็จะได้รับ Attack บวก2และโจมตีข้ามลายได้อีก คือนอกจากข้ามลายชั้นที่ 1 ได้แล้ว ข้ามลายชั้นที่ 2 ได้แล้วนะครับผม ยังมียกเลิก Mystic 0 turn กันสวนนะครับ ไม่รู้จะเติมอะไรแล้วนะครับ คนนี้คือแบบ เถื่อนจริงๆนะครับ และในวงเล็บนี่คือเป็นอะไรที่เถื่อนมากๆครับสูญเสียโดย Mystic 0 turn ไม่ได้นะครับผมคือแบบโหดมากๆนะครับผมมี skill ด้วยนะครับบอกว่าร่ายฟรี Aries 1ใบที่มีเลเวล1 1ใบในกองเรา หรือที่มีเลเวล3ในมือเรา เมื่อมี Aries อื่นในสนามเรา Fix MP แค่ 1 เท่านั้นครับ 2 ครั้งต่อเกมต่อตัวนะครับ มี 4 ตัวก็ 8 ครั้งต่อเกมอะครับผม ประมาณนั้นเลย แต่การ์ดใบหนึ่งเนี่ยสั่งการ์ดได้แค่ 2 ครั้งนะ ซึ่งเขาใช้เทคว่าร่ายฟรีนะครับร่ายฟรีโดยที่แบบไม่เสีย MP นะ ตามนี้ครับสำหรับ Gladiator นะครับ ผนวกกันง่ายๆครับ ติด PS ได้นะครับ วิ่งไปตีได้กลางบ้านได้ กลางบ้านเสร็จนะครับ เอา Little Ram รวมร่างนะครับ แล้วเอา Gladiator วิ่งตีจ้ะ คือเถื่อนแล้ว แค่นั้นเถื่อนแล้ว แต่ความเถื่อนก็ยังไม่ยุติครับ เมื่อ Regina the Awakening Princess ถือกำเนิดเข้ามาใน deck นี้ครับ เป็น Knight Mage นะครับผมธาตุลมเลเวล2นะครับผม MP ค่าไล่2 MP ค่าโจมตี 2 Attack 10 Defense 10 Speed 4 นะครับผม Awakening และดูเฉดครับ เขาเป็น Shade of Aries และ name ฟาเรเซียด้วยนะครับผม มีธาตุลมล่างครับ บวกลม 1 ตัวครับ Attack 10 การโจมตีจะกลายเป็น All ครับ MP 4มี Ability เข้ามาสามารถไล่ฟรี Knight Mage 1ใบนะครับในมือเรา โอ้ Knight Mage คืออย่างที่เราดูไล่กันตั้งแต่ต้นนะครับ เราจะเห็น Knight Mage อยู่หลายใบเลยนะครับผม Name ฟาเลเซียชุดผมขอเรียกว่าชุดที่ TA RTA นะครับผมฝ่ายเรานะครับ Attack บวก2 Defense บวก2นะครับผม ซึ่งผมมองว่าตรงนี้สำหรับในชุดนี้เนี่ย Name ฟาเลเซีย ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้บวกพลัง เอ๊ะ หรือบวก มีใครเป็นฟาเลเซียไหมฮัลโหล ไม่แหละ <laughs> ไม่มี โอเคนะครับผม อ่ะ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้วนะครับผมมีชุดต่อบอกว่า Knight Mage ธาตุลมและหรือ ชุด Aries อื่น เรา Attack บวก2โอ้เดี๋ยว Knight Mage ธาตุลมและหรือซิลชุด Aries เรา ต้องบอกว่าใบอื่นนะครับ Attack บวกขึ้น2นี่ไง คนปั๊มพลังช่วยนะครับ นอกจากคนนี้บอกว่า อยู่ในสนามในชายนะครับ Attack บวก2 Defense บวก2แล้วเนี่ย มี 4 ตัวทำงาน 4 ใบนะครับ แต่ถ้ามี เลจีน่าด้วยนะครับ เลจีน่าก็จะบวก Attack 2 4 6 8 นะครับ ถ้ามี 4 ตัวก็บวกอีก 8 คือ เอเกเซีย Gladiator รวมกับเลจีน่าครับ จะได้ Attack รวมกันทั้งหมด 16 หน่วยนะครับ บวกให้กับ ทุกคนในสนามนะครับผม โอ้โห แต่ของเลจีน่าเนี่ยจะไม่บวกตัวเองนะครับ โอ้ นี่ไงคนปั๊มพลังทำให้ deck นี้ยืนใหญ่นะครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ มี ability บอกว่าสามารถไล่ฟรีการ์ดไปนี้จากมือครับ สามารถไล่ Mystic โอ้ Mystic name เลจีน่า เลจีน่าแฟนบุ๊กนะครับผมมาแน่นอนนะครับผมหนึ่งใบที่เป็น interfere นะครับผมหนึ่งใบในกองเราหรือในชายเรา เมื่อมี seal ชุดสัญลักษณ์ธาตุลมอื่นในสนามเรา จ่ายแบบ interfere fix MP ครับ ใน MP แค่ 2 เท่านั้นเอง เดี๋ยวนะ มี ability เข้ามาไล่เข้ามาได้ Mystic ถูกไหมครับ และคราวนี้ ability เข้ามาเกิดไหมเกิดนะครับ ซึ่งเกิดด้วยครับ มี ability เข้ามาก็สามารถไล่ฟรีได้ด้วยนะครับ คือแบบ ฮัลโหล นะครับ ไล่ฟรี Mystic และเมื่อ ability เข้ามาสำเร็จครับ ก็จะได้ไล่ Knight Mage นะครับหนึ่งใบในมือเราฟรีได้อีกด้วย โอ้โห เรียกว่ากระโดดเข้ามา1ทีได้2ต่อ3ต่อกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ครับ นี่คือไฮไลท์ของแบบของเลจีน่าเลยนะครับ จริงๆผมนี่แฟนเลจีน่าเลย ผมชอบมากโอเค ประมาณนี้นะครับผมความสามารถของเธอ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับกับการอธิบายโครง deck ทั้งหมดวิธีการเล่นทั้งหมดนะครับผม นะอย่างที่ผมมองเลยก็คือสามารถถ้าเราเกิดเร็วนะครับเราสามารถเอาใครไปตีก็ได้ครับที่บวกกันพลังมหาศาลและอย่างที่ผมบอกเลยคือการปรับค่าตีของเด็กๆเลเวล1แล้วกับการบวกพลังขนาดนี้เนี่ยผมว่าไม่ธรรมดาแล้วนะ นะครับผมแต่เชื่อเถอะครับว่าอันเนี้ย ผมแค่ spoil ให้ ในรูปแบบของการเล่นแบบเติมทักษะเบื้องต้นนะครับผมสำหรับคนที่เล่นลึกๆไปแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเขามีท่ายากกันอีกกว่านี้เยอะเลยนะครับผมสำหรับตัว deck เนี่ยใครอยากจัดอะไรอยากปรับอะไรอยากเน้นอะไรนะครับอยากจัดอยู่ให้อยู่โหมดของ30ใบก็ลองทำดูนะครับผมสำหรับผมเนี่ยก็จะฝาก trick ไว้ประมาณเท่านี้เองครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเป็นอะไรไปดูกันครับ บ๊ายบาย